พลังงานแห่งธรรมชาติคือความเฉลียวฉลาดที่ไร้ขอบเขตจำกัด พลังงานแห่งธรรมชาติคือพลังอำนาจที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์และยากนักที่มนุษย์จะหาคำตอบมาอธิบายได้ในทุกประการ ภูเขาไฟระเบิดคือหนึ่งในแหล่งกำเนิดของพลังงานธรรมชาติที่มากมายมหาศาลงานวิจัยครั้งสำคัญของมนุษย์ซึ่งไม่ใช่หยุดอยู่เพียงแค่ยอมรับว่านี่คือธรรมชาติแต่ความเฉลียวฉลาดของมนุษย์สามารถจุดประกายความคิดและความเข้าใจในสิ่งซึ่งเป็นธรรมชาติอันเป็นของเหลวจากภูเขาไฟที่เรียกว่าลาวามาใช้ประโยชน์เป็นเครื่องประดับกาย
นี่แหละครับผมว่าถ้าเผื่อว่าถ้าเราได้มีโอกาสได้ห้อยเหรียญพลังผสมมงคลนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างในกายเราเนี่ยจะดีขึ้นหมดเลยนะครับดีขึ้นหมด
ครับ อ่า จะดีขึ้นเลย
จะให้ทั้งพลังและให้ทั้ง
ครับ
จิตใจที่
อืม
ดีด้วย
ครับ
นะครับอันนี้เป็น
ต้องพลังสุภมงคล
นะครับพลังสุภมงคล
ครับ
นำมาแขวน
อ๋อ
แล้วก็มาศึกษาหรือมาตั้งข้อสังเกตผมก็มีความพอใจอย่างมากเรามีความรู้สึกทางด้านจิตใจว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายและต่อจิตใจ
ต่อร่างกาย
มันห้อยและเท่ดีอีกนะ
อ๋อแล้วมันช่วยอะไรท่านบ้างช่วยอะไรบ้างเห็นว่าเล่ามีประสบการณ์อะไรบ้าง
คือ ผมเนี่ยพอมีตัวนี้เนี่ยมันติดตัวมานานๆเข้าเนี่ยมันทำให้ร่างกายผมมันกระปรี้กระเปร่าขึ้น
อ่า
เวลาจะตื่นนอนนี่มันก็ ขยันเลยพอลุกพรวดพลาดทำโน่นทำนี่
มีเรี่ยวมีแรง
มีเรื่องมีแรงขึ้น
อ๋อ
ตัวนี้นะครับมันเป็น
ครับ
ลาวาภูเขาไฟ
อ่า
ที่มีพลั
ครับ
งสถิตอยู่
อ่า
พลังสถิตเนี่ยมันเป็นพลังธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งมีการศึกษาค้นคว้ากันมา100 กว่าปีแล้ว
อ่า
แต่ในมาเลเซียในสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆพิสูจน์กันมาแล้ว
หลายสิบประเทศ
ครับหลายสิบประเทศมาแล้ว
ครับ
และกำลังเป็นสิ่งที่ แพร่หลายไปอย่างรวดเร็ว
อ่า
แต่ที่มาใช้เนี่ยคือผมต้องการให้คนไทย
อ่า
ที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว
ครับ
มันแก้โดยวิธีแพทย์ไม่ได้
อ่า
เท่าที่ดูก็เห็นว่าดีขึ้นมาเกือบทุกคน
ครับ
ที่เรายังค้นไม่พบเนี่ยมีอีกเยอะเลยมันเป็นพลังอะไรอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะหามันเห็นได้แร่ชนิดหนึ่งซึ่งมาจาก ภูเขาไฟ
อ๋อ
มันเป็นพลังอะไรชนิดที่เราค้นไม่เจอไอ้แร่ตัวนี้มันจะเป็นพลังชนิดที่ว่าเข้าไปปรับเปลี่ยนสภาพภูมิร่างกายของเราเนี่ยนะ
อ่า
ให้ดีขึ้น
ครั้งแรกเลยก็หวังแค่เรื่องวงสวิงเรื่องยืดหยุ่นนะแต่กับตัวเองที่ได้มานะครับ
ครับ อ่า
หลังจากที่ได้แขวนสวมใส่แค่15 วันไม่น่าเชื่อครับคุณดอน
ครับ ครับ
โรครองช้ำที่เท้าผมที่ส้นที่เคยเรื้อรังมานานหายไปเลยครับ
ก็ดี โอ้โหพูดอย่างนั้น
สุภมงคล
อ๋อเหรียญสุภมงคล
อันนี้ไม่ได้ทำให้ผมเป็นคนกล้าหรอกครับ
อ๋อ เป็นยังไงช่วยเล่าฟังนิด
ทำให้ร่างกายเข้มแข็งแข็งแรงในการที่เราไม่เหนื่อยเมื่อยล้าในการที่เราได้ออกไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการคนดีมีสาระนำท่านผู้ชมให้มารู้จักกับ บุคคลที่ถือว่า สำคัญต่อการเป็นข่าว เรียกว่า สะเทือนอารมณ์ของคนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวไม่ว่าจะในแวดวงนักเลงในแวดวงตำรวจในแวดวงทหารสะเทือนยังไงจะเป็นท่านผู้ใดอดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับ
คิดเป็นเห็นโอกาสหนังสือดีมีคุณค่าทันเวลาแห่งยุคยิ่งอ่านยิ่งเพลินเหมาะสำหรับคนรักความเจริญก้าวหน้าเหมาะสำหรับคนอยากหลุดพ้นจากปัญหาและความล้มเหลวคิดเป็นเห็นโอกาสด้วยบันทึกแห่งจิตใจจากประสบการณ์จริงโดยดอนแดนสวรรค์พร้อมแล้วที่ C1 Book ทุกสาขา 02 370 3270
พลังงานแห่งธรรมชาติคือความเฉลียวฉลาดที่ไร้ขอบเขตจำกัด พลังงานแห่งธรรมชาติคือพลังอำนาจที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์และยากนักที่มนุษย์จะหาคำตอบมาอธิบายได้ในทุกประการ ภูเขาไฟระเบิดคือหนึ่งในแหล่งกำเนิดของพลังงานธรรมชาติที่มากมายมหาศาลงานวิจัยครั้งสำคัญของมนุษย์ซึ่งไม่ใช่หยุดอยู่เพียงแค่ยอมรับว่านี่คือธรรมชาติแต่ความเฉลียวฉลาดของมนุษย์สามารถจุดประกายความคิดและความเข้าใจในสิ่งซึ่งเป็นธรรมชาติอันเป็นของเหลวจากภูเขาไฟที่เรียกว่าลาวามาใช้ประโยชน์เป็นเครื่องประดับกาย
นี่แหละครับผมว่าถ้าเผื่อว่าถ้าเราได้มีโอกาสได้ห้อยเหรียญพลังปฐมมงคลนี้นะครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างในกายเราเนี่ยจะดีขึ้นหมดเลยนะครับดีขึ้นหมด
จะดีขึ้นเลย
จะให้ทั้งพลังและให้ทั้ง
ครับ
จิตใจที่ดีด้วย
ครับ
นะครับอันนี้เป็น
ต้องพลังสุภมงคล
นะครับพลังสุภมงคล
ครับ
นำมาแขวน
อ๋อ
แล้วก็มาศึกษาหรือมาตั้งข้อสังเกตผมก็มีความพอใจอย่างมากเรามีความรู้สึกทางด้านจิตใจว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายและต่อจิตใจ
ต่อร่างกาย
มันห้อยและเท่ดีไง
อ๋อแล้วมันช่วยอะไรท่านบ้างช่วยอะไรบ้างเห็นว่าเล่ามีประสบการณ์อะไรบ้าง
คือ ผมเนี่ยพอมีตัวนี้เนี่ยมันติดตัวมานานๆเข้าเนี่ยมันทำให้ร่างกายผมมันกระปรี้กระเปร่าขึ้น เวลาจะตื่นนอนนี่มันก็ขยันเลยพอลุกพรวดพลาดทำโน่นทำนี่
มีเรี่ยวมีแรง
มีเรื่องมีแรงขึ้น
อ๋อ
ตัวนี้นะครับมันเป็นลาวาภูเขาไฟ
ครับ
ที่มีพลั
ครับ
งสถิตอยู่ พลังสถิตเนี่ยมันเป็นพลังธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งมีการศึกษาค้นคว้ากันมา100 กว่าปีแล้ว แต่ในมาเลเซียในสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆพิสูจน์กันมาแล้ว
หลายสิบประเทศ
ครับหลายสิบประเทศมาแล้ว
ครับ
แล้วกำลังเป็นสิ่งที่ แพร่หลายไปอย่างรวดเร็ว แต่ที่มาใช้เนี่ยคือผมต้องการให้คนไทย ที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว
ครับ
มันแก้โดยวิธีแพทย์ไม่ได้ เท่าที่ดูก็เห็นว่าดีขึ้นมาเกือบทุกคน
ครับ
ที่เรายังค้นไม่พบเนี่ยมีอีกเยอะเลยมันเป็นพลังอะไรอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะหามันเห็นได้แร่ชนิดหนึ่งซึ่งมาจาก ภูเขาไฟ
อ๋อ
มันเป็นพลังอะไรสักนิดที่เราค้นไม่เจอไอ้แร่ตัวนี้มันจะเป็นพลังชนิดที่ว่าเข้าไปปรับเปลี่ยนสภาพภูมิร่างกายของเราเนี่ยนะ ให้ดีขึ้น
ครั้งแรกเลยก็หวังแค่เรื่องวงสวิงเรื่องยืดหยุ่นนะแต่กับตัวเองที่ได้มานะครับหลังจากที่ได้แขวนสวมใส่แค่15วันไม่น่าเชื่อครับคุณดอน
ครับ ครับ ครับ
โรครองช้ำที่เท้าผมที่ส้นที่เคยเรื้อรังมานานหายไปเลยครับ
ก็ดี โอ้โหพูดอย่างนั้น
สุภมงคล
อ๋อเหรียญสุภมงคล
อันนี้ไม่ได้ทำให้ผมเป็นคนกล้าหรอกครับ
อ๋อ เป็นยังไงช่วยเล่าฟังนิด
ทำให้ร่างกายเข้มแข็งแข็งแรงในการที่เราไม่เหนื่อยเมื่อยล้าในการที่เราได้ออกไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ร่างกายแข็งแรง ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญซึ่งเป็นข่าวหน้าหนึ่ง อยู่เสมอๆเลยในหนังสือพิมพ์ใหญ่ๆของเมืองไทยไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆ ที่เป็นเรื่องราวที่ไม่ค่อยจะดีนักมักจะมีชื่อของเสคนนี้ปรากฏอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์เสมอๆแล้วก็บุคคลท่านนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังมายุคหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วก็ยังดังอยู่ดังต่อเนื่องนั่นก็คือคนเขียนหนังสือคมเสแดงภาค1ถึงภาค7ปัจจุบันนั้นยังเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับของกองทัพบกคือพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงสวัสดีครับเสแดง
ดีครับ
ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติแก่รายการในวันนี้
ครับ
วันนี้ทำไมใส่ชุดพรางมาที่ห้องส่งครับ
ก็ปกติใส่ทุกวัน
ปกติเหรอครับ
ใส่มาตั้งแต่ปี 2544
ปกติแล้วคนเขาใส่ชุดพรางเนี่ยเขาใส่ชุดพรางพร้อมรบตามแถบชายแดนต่างๆเสแดงใส่ชุดพรางมาวันนี้จะรบกับใครครับ
ก็พร้อมรบอยู่แล้วก็รบกับมือปืนมาตั้งแต่สมัยตอนแรกๆ
ครับ
ที่มีข่าวพวกมือปืนที่รับจ้างยิงคนก็จับมาประหารชีวิตแล้วเป็นตำรวจทั้งคู่
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็รบกับผู้การตำรวจคนที่แล้ว
อ๋อ
คนที่แล้วก็
ไม่ถูกกับสอเสือนี่นะ
ห้าสอเสือ
สอเสือ
แล้วก็มาพูดกัน
สอเสือแรกเป็นสอเสือสัน กี่คดีครับขึ้นลงขึ้นศาลกันตอนนี้
ก็รวมกันสองสอเสือเนี่ยทั้งเสรีวิเสรีด้วยก็71 คดี
71 คดี
ครับ
คือแล้วสันทำไมไม่เรียกพี่สันแล้วครับมาเรียกพี่เสรีหรือว่าพี่เสรีดุกว่า
เพราะว่าเขาลากมาศาล พี่เสรีเขาจบเตรียมทหารเพราะว่าสันเขาจบเรียนร้อยตำรวจ
อ๋อก็
คือเขาเข้าจากพลตำรวจไปเป็นโรงเรียนร้อยตำรวจ
กับ
ส่วนพี่เสรีนี่จากโรงเรียนเตรียมทหารไปโรงเรียนร้อยตำรวจ
รวมแล้วพี่สันกับพี่เสรีนี่กี่คดีครับที่ศาล
ก็รวมๆแล้ว70 กว่า
70 กว่าคดี
ครับ
ตอนนี้ไปแล้วกี่คดีครับ
ก็ไปมันก็ไหลไปเรื่อยๆเพราะพวกนี้มันประมาณ 7-8 ปีถึง10 ปีถึงจะจบคดี
อ๋อก็
คือเกษียณไปแล้วก็ยังไม่จบ
แสดงว่าไม่มีโอกาสได้เป็นพลโทเลยครับชีวิตนี้ขึ้นแต่ศาลอย่างเดียว
เราโอกาสไม่มีเพราะว่าเราไม่รู้ตำรวจนี่เขาจะพาเรามาศาล
ไม่มี
คือเขาจะพาเรามาลบกับศาลแต่ตัวเขาเองทั้งสองผบ.ตำรวจก็หมดอนาคตทั้งคู่
หมดอนาคตทั้งคู่เหมือนกัน
คือเขาแพ้เราทั้งคู่แต่เขาเอาเราเนี่ยมาลบกับศาล
อ๋อ มีคนเขานินทาว่าบอกว่าเสแดงเนี่ยอยู่ขึ้นลงขึ้นศาลก็เลยไม่ได้เป็นพลโทสักทีเพื่อนปัจจุบันนี่ผบ.ทบ.ท่านก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันพลเอกแล้ว
ก็ สอบเตรียมทหารด้วยกันแล้วกวดวิชาด้วยกันเดี๋ยวเขาเข้าได้ก่อนแต่ผมติดนายพลก่อนเขา5 ปี
อ๋อติดนายพลก่อน5 ปีแต่ว่าเนื่องจากไม่ว่างได้ติดพลโทเพราะต้องขึ้นลงขึ้นศาล
ครับ เขาแซงมา ครับ
ทีนี้ก็บอกว่าติดพลตรีเมืองไทยไม่ได้พลโทเมืองไทยไม่เป็นไรก็อาศัยสถานการณ์เขาพระวิหารนี่แหละก็เลยขณะที่คนอื่นไปในทิศทางเดียวกันว่าเขาพระวิหารนี่เป็นของไทย
ฮะ
นะฮะแต่เสแดงคนเดียวมาขวางลำบอกว่าไม่ใช่เป็นของเขมรเผื่อจะได้ไปติดพลโทที่เขมรหรือเปล่า
เพราะว่า ไม่ใช่ครับ ทุกคนบอกว่าเขาวิหารเป็นของเขมร
ครับ
แต่ผมไม่ใช่เขาวิหารเป็นของไทย
อ่า
ตัวตุ้งเนี่ยบอกว่าเป็นของเขมรใช่ไหมคือเราบอกไม่ใช่คือ
อ่า
<laughs> พูดคือ เขาวิหารเนี่ย
อ่า
มันเป็นของเขมร
อ่า
แต่ผมเนี่ยบอกว่ามันเป็นของ ของไทยผมเป็นของเขมร
อ่า
ผมก็ถึงรบกับพันธมิตรใช่ไหม
อ๋อครับ
คือพันธมิตรเนี่ยเขามีกระแสแรงก็คือกลุ่มของพันธมิตรสีเหลืองเนี่ย
อ่า
ของสนธิลิ้มเนี่ย เขาก็เอามาเป็นประเด็นการเมือง
อ่า
ว่าไอ้เขาวิหารเนี่ยมันเป็นของไทยไม่ใช่ของเขมร
อ่า
แต่ผู้จัดการทหารบกเนี่ยบอกว่าเป็นของเขมร
อ่า
187 ไร่เนี่ยในส่วนของตัวปราสาทเนี่ยซึ่งเราเสียตั้งแต่ปี 2505 เนี่ย
อ่า
ผมก็ออกมาช่วยกองทัพ
ครับ
ออกมาช่วยรัฐบาล
อ่า
ของเพื่อไทยหลังจากนั้นก็เขาก็ทิ้งกองทัพก็ทิ้งรัฐบาลแล้วก็หันมารบกับผมแค่นั้นเอง
แล้วเสแดงไปรบกับพันธมิตรทำไมเสียเวลาเปล่าๆคนพันธมิตรเขาใส่เสื้อเหลืองเขาก็มีเจตนาดี
เพราะว่าเราต้องพูดถึงความจริงนะฮะเพราะว่า
อ่า
ไอ้187 ไร่ตั้งปี 25 เดียวประเทศไทยไม่ใช่ประเทศศรีธนญชัยในเมื่อเราเสียดินแดนไปแล้วต้องยอมรับในการเสียดินแดนเพราะใน
อ่า
Google Earth เนี่ยเราก็เว้นที่ไว้187 ไร่
อ่า
ในแผนที่1:50,000 ที่อเมริกาทำเราก็เว้นที่ไว้187
อ่า
ไร่เป็นรูปสามเหลี่ยมประเทศไทยเนี่ยเวลามันจะใช้สันปันน้ำเนี่ยทั่วประเทศไทยเป็นรูปหัวขวานเนี่ย
อ่า อ๋อ
มันโค้งหมดยกเว้นตรงเขาวิหารจะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่ผมเคยมาออกโทรทัศน์ครั้งหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมซึ่งแผนที่เนี่ยก็ไปใช้กับ
อ่า อ่า
Google Earth ของอเมริกาซึ่งมันไปทั่วโลกเลยฉะนั้น
อ่า อ่า
เราอยู่ดีๆเนี่ยทีนี้ด้วยความกระแสที่เขาแรงเขาจะมีระบบการหนุนอะไรแล้วแต่ในระบบอำมาตย์หรืออะไรแล้วแต่เนี่ยนะที่เขาด่าตอบโต้ต่อสู้กันเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
ก็ปรากฏว่า ทุกคนก็ไปคอยตามทีนี้พอผมออกมาช่วยก็กลายเป็นศัตรูมาอีกหมายเลขหนึ่งก็ลงมาลบกับผม
อืม ก็เอาเป็นไล่มาตั้งก่อน
ครับ
ตอนเสแดงเริ่มเป็นที่รู้จัก ชุดนี้ชุดเดียวกันหรือเปล่าครับชุดที่โดนอุ้มที่หน้าโรงแรมดีเอมอรอนที่ตำรวจเขาหามกันเขาจะพาไปไหน
ครับ ที่ ลาดพร้าวซอย60เอ็มมารอนเนี่ยอันนี้เดียวกันหมดถูกอุ้มหลายทีไม่อุ้มครั้งเดียว
ไอ้นั้น ถูกอุ้มครั้งแรกเนี่ย
ครับ
ด้วยเหตุอะไรฮะ
อุ้มครั้งแรกนี่ก็คือทะเลาะกับผบ.ตำรวจคนแรกผบ.
แล้วอ๋อผบ.สัน
สันแล้วก็คือทะเลาะกันเรื่องมือปืนเนี่ยที่ผมตามล่ามาประหารชีวิตเนี่ยเป็นตำรวจ
ก็เลยถูกอุ้ม อ่า อ๋อ
ประจำการที่อยู่ที่โรงพักนาสัก
มั่นใจอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ก็จ่าสิบตำรวจชาติธวัฒน์สมรังสวัสดิ์สุวรรณโนนี่เป็นมือปืนประจำการ
อ๋อ
แล้วทีนี้เขาออกมาก็คล้ายว่าทำนองปกป้องอ่ะก็คล้ายว่าไม่มีหมายจับหมายค้น
อ่า อ่า
ทั้งที่ก็เป็นผู้ช่วยกรมนกันเราก็ทะเลาะกัน
อ่า อ่า
พอทะเลาะกันก็คล้ายว่าพอทะเลาะเสร็จเนี่ยก็เล่นนอกเกมก็บอกว่ามีหมายจับพอมีหมายจับเราก็ไม่รู้หมายจับที่ไหน
อ่า อ่า
ก็เอาหมายจับมาจับเรา
อ่า
โดยการมาอุ้มกันเอาตำรวจมา30 กว่าคนมาอุ้มเราตอน
อ๋อ
1:30 แล้วเอาอาวุธสงครามมา
อ๋อ
แต่หลังจากนั้นก็คดีก็เดินไปไอ้หมายจับที่ว่าเนี่ย
ครับ
เราชนะเพราะว่ากฏว่ามันเป็นหมายจับที่เป็นหมายจับปลอม
วันนั้นเขาอุ้มไปไหนฮะ อุ้มไปไหนฮะ
อุ้มไปโรงพักนะอุ้มไปโรงพัก
ไม่มีความรู้สึกว่าเขาจะอุ้มไปฆ่าทิ้งบ้างเหรอ
ก็พอดีมันมีลูกศิษย์อยู่
อ๋อ
ลูกศิษย์คือเตรียมทหารรุ่น24 ระหว่างที่กำลังสู้กันระหว่าง1
อ๋อ
ต่อ 30ตำรวจเข้ามา11คนก็ชกกันอยู่เนี่ย
อ่า
มันบอกว่าอาจารย์แดง
อ๋ออาจารย์แดง
ก็เป็นอาจารย์ผมสอนนักเรียนเตรียมทหารรุ่น24 ซึ่งมันแยกไปทั้งหมด4เหล่าเป็นตำรวจด้วยทหารอากาศทหารเรือด้วยเมื่อปี24
อ่า แล้วตอนอุ้มตอนโดนอุ้มตอนนั้นพี่ทักษิณเป็นนายกพอดีเลยพี่ทักษิณไม่ช่วยบ้างเหรอ
ก็ไม่ได้ช่วยแต่วางตัวเป็นกลาง
พอวางตัวเป็นกลาง
ครับวางตัวเป็นกลาง
อ้าวศพเสร็จแหมจะเป็นศพอยู่เรื่อยเลย
ครับ
ไม่เป็นศพเสร็จนะ <laughs> อุ้มที่สอง
ครับ
อุ้มตรงไหนครับ
รุ่น2ก็คือโรงแรมเอมเมอรอน
อ่า
คือระหว่างที่เราไปทานข้าวเนี่ยเพื่อจะไปทำคมแสดงภาค2ในภาคนี้
อ่า
ก็ปรากฏว่า ไปนั่ง ซวยจริงๆเลยไปนั่งอยู่ห้องข้างผบ.ตำรวจ
อ่า
ผบ.สันเนี่ยจะมาเขาก็ตกใจ
อ่า ครับ
ก็เรามา3คนเขามองไป30คนเขาก็ยกโทรศัพท์ไปเอากองปราบมา
เหรอ เขาไปกินเลี้ยงอยู่พอดีแล้วเสแดงก็แต่งชุดพรางไปนั่ง
เรานั่งอยู่ เราไปนั่งอยู่เพราะว่
แล้วเขาก็หาว่าเสแดงนี่จะมาลุยเขา
าเจ้าของหนังสือเนี่ยเขาจะเอานักข่าวมาเพื่อจะสัมภาษณ์เพื่อจะทำหนังสือคมแสดงภาค2พอภาค1มันขายดี
อ๋อ อ๋อ
ภาค1เนี่ยเรา present ตัวเองว่าเราเป็นใครเพราะงั้นว่าสื่อเนี่ยเขาจะไม่รู้จักเราไงฮะ
อ่า ครับ
สื่อเขาไม่รู้จักเราว่าเราใครแล้วอยู่ดีๆเราก็นึกว่าเราเป็นอันธพาล
อ๋อ
มาปรากฏว่าเราเป็นทหารเราเป็นนักรบเราไม่กินเหล้าไม่ดูบุหรี่ไม่เล่นการพนันเราเป็นอยู่ชายแดนมาตลอดเราไม่เคยมีอะไรแล้วเราก็อยู่กองสังกัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในไปตามล่ามือปืน
อ่า อ่า ครับ อ่า
ซึ่งมายิงพันตรีสมจิตศรีกฎเกิดจากการเลือกตั้งระหว่างกำนันศรีกับสอนชัย
อ่า
คือไม่ได้มีเจตนาที่จะท่องมาทะเลาะกับผบ.ตำรวจเลยแต่ว่าตำรวจเนี่ยไปใช้หมายจับซึ่งคดีวันนี้ก็สิ้นสุดแล้ว
อ่า อ่า
ผมก็ชนะแล้วเพราะว่าเป็นหมายจับปลอมเนี่ยเอาเข้ามาอุ้มผมอะไรต่างๆเนี่ยครับ
อ๋อ ก็สรุปโดนอุ้มครั้งที่สอง
เราอุ้มครั้งที่2ก็ไปนั่งปั๊บไอเราลงมาปั๊บใช่ไหมออกมาเราก็เห็นไฟแวบๆเต็มไปหมดเราก็นึกว่ารถชนกันปอเต็กตึงปรากฏว่าไอ้ของกลุ่มกันนั้นน่ะใช่ไหมก็วิ่งมาลุมกินโต๊ะมาจับเราก
อ่า อ๋อ อ่า เหรอ็
นั่นน่ะก็เยอะแยะทั้งกองปราบ
เสียฟอร์มไหมฮะแต่งชุดนายพลแล้วก็โดนอุ้มหงายท้องเหมือนกับเขาแบกเก้งเลยอ่ะ
ก็ เราก็อธิบายเพราะว่าตอนที่เขาล้อมทั้งกองปราบเนี่ยทั้งผบ.ทั้งผู้การกองปราบด้วยเนี่ยนะ
ครับ
แล้วรองผบ.ปชนพลตำรวจตรีพลตำรวจโทมาเนี่ยเราก็อธิบายเป็น3ข้อบอกว่า
อืม
ตำรวจเนี่ยจะจับผู้ร้ายได้หรือพี่เนี่ยจะจับผมได้เนี่ย
อ่า
ต้องเหตุ3ประการนั่นหนึ่งพี่มีหมายจับหรือเปล่า
อ่า อ่า
พี่ไม่มีหมายจับพี่จับผมไม่ได้
อ่า
ใช่ไหมตามรัฐธรรมนูญตามปวิอาญานี่พี่จับไม่ได้เลยประชาชนทุกคนพี่มีสิทธิ์จับ
<laughs> ครับ อ่า
สองเหตุซึ่งหน้าไหม
อ่า
ยิงคนตายฆ่าคนตายขับรถตายฉกชิงวิ่งราว
อ่า
เลือดต้องติดมีดสดๆมีไหมบอกไม่มี
<laughs> ไม่มี
สองเจ้าทุกข์มีชี้จับไหมว่าผมเป็นผู้ร้ายมีไหมไม่มี
อ่า อ่า
ก็เหมือนกับตำรวจตอนนี้ที่รุมกินโต๊ะสีแดงอ่ะ
อ่า
พอพูดจบบอกพูดจบแล้วใช่ไหม
อ่า
พูดจบปั๊บมันสั่งลุยเลยจับอุ้มเลย
อ่า
มันก็ลากขึ้นรถ
เสียฟอร์มไหมตอนนั้นชุดนายพลลายแบบนี้หงายท้องเหมือนเก้งเลยอ่ะ
คือมัน ก็ไม่ไงท้องสู้แต่มันหมดแรงคือบางคนไม่เข้าใจไงว่า
สู้สู้กันก่อนใช่ไหม
โอ้โหเสแดงหน้าโอ้โหเราบอกว่าแต่ละคนมันมานักรักบี้เท่านั้นมันลากเราก็หมดแรง
เห็นลงในหนังสือคมเสแดงนี่หน้าซีดเหมือดเลยแบบ
หมดแรง
หมดแรงหรือกลัวตายฮะทำนี้
หมดแรง
เหรอ
หมดแรงกลัวตายไม่กลัวตายหมดแรงเพราะว่ามันลากแล้วเราก็ยื้อไง
อ๋อ อ๋อ
คือถ้าเกิดมันลากไปเลยก็ขึ้นรถก็เดินยิ้มไปด้วยก็ไม่เป็นไรแต่ทีนี้มันเป็นศักดิ์ศรีไง
หรือเป็นเพราะว่าปากกล้าเพราะว่านี่เสแดงก็จบนิติศาสตร์จบจุฬาเรียนตั้ง5ปริญญาและนี่จบปริญญาเอกมหาวิทยาลัยแห่งชาติฟิลิปปินส์นี่เป็นถึงด็อกเตอร์ก็บอกเสแดงพูดมากปากกล้าก็เลยอุ้มซะเลยอะไรเงี้ย
ศักดิ์ศรี ไม่ใช่เราอธิบายทางหลักกฎหมายเพราะเราจบกฎหมาย
อ่า
แต่ผู้จบเนี่ยเราสะท้อนให้เห็นว่า เราเป็นถึงนายพลเนี่ย
อ่า
ไอ้มันยังกล้าอุ้มขนาดนี้ตำรวจเพราะกฎหมายบ้านเราเป็นระบบกล่าวหาระบบ
อ่า
civil law
อ่า
สืบสวนสอบสวนจับกุมคุมขังจับแพะช็อตไก่เรียกค่าไถ่เนี่ยใช่ไหมฉะนั้นเป็นสูตรสำเร็จของตำรวจคือจับเองสอบเองเหมือนที่กำลังทำกับม็อบเสื้อแดงเงี้ย
อ่า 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 อ่า
จับเองสอบเองทำกับม็อบเสื้อเหลืองอย่างเงี้ย
อ่า
จับเองสอบเองอย่างเงี้ยกฎหมายบ้านเรามันเป็นอย่างนี้มา70กว่าปีแล้ว76 ปีแล้วซึ่งผมถึงต้องตั้งพรรคตอนแรกตั้งพรรคเสแดงแล้วไม่ผ่านยายสดศรีใช่ไหมตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นพรรคขัตติยธรรม
อ่า อ่า ไม่ผ่านอะไรนะเฮียสดศรี
ยายเขาเรียกกันยายสดศรีอะใช่ไหมต่อมาก็มาเป็นพรรคขัตติยธรรม
อ่า
ก็ผ่าน
ผ่าน
พอผ่านเสร็จปั๊บพรรคเราเนี่ยจะทำเรื่องการแยกอำนาจสอบสวนจากกลุ่มเพื่อให้ไม่ให้ตำรวจเนี่ยรังแกประชาชนได้
เดี๋ยวนะ พรรคอะไรนะพรรคอะไรนะ
ขัตติยธรรม
หมายความว่ามีอะไรเกิดเหตุร้ายทั้งหมดที่เป็นข่าวขึ้นมาคือขัตติยะเป็นคนทำ
ไม่ใช่ขัตติยธรรมคือหมายถึงธรรมของกษัตริย์
อ๋อธรรมะ
ธรรมะของกษัตริย์ก็คือจะต้องเป็นธรรมะที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆว่า
อ๋อ ครับ
ดีอ่ะคือผู้ยิ่งใหญ่อะไรต่างๆเนี้ย
อ่า อ๋อ
ก็คือว่าเราจะ ทำเรื่องเดียวในเรื่องที่หนึ่งเลยคือ
อ๋อ
แยกอำนาจสอบสวนจากจับกุมให้ได้โดยการให้เวลาตำรวจจับใครก็จะแบบอเมริกาแบบอังกฤษคือประเทศที่เขาเจริญแล้วจับยัดเข้ากรงไป
อ่า แล้วพรรคแบบนี้ใครจะสนับสนุนแล้วเป็นพรรคเพื่อตั้งมาล้างแค้นตำรวจอย่างเดียว
เฮ้ยไม่ใช่ทำเพื่อประชาชนส่วนรวม60
ไม่มีนโยบาย
กว่าล้าน
อ๋อ
แล้วนโยบายเราชัดเจน
ครับ
นโยบายพรรคเราชัดเจน
อันนี้พรรคขัตติยธรรมเลยนะ
พรรคขัตติยธรรมต้องเหมือนพรรคเสแดงนโยบายชัดเจน
นี่ อ๋อ
ครับ
นี่สัมภาษณ์มาพรรคที่3เลยนะเนี่ย
ก็พรรคที่สองอะ
พรรคที่2นะ
ยังนโยบายยังเหมือนเดิม
แล้ว หัวหน้าพรรคยังชื่อมดเอ็กเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมเพราะว่าผมยังไม่เกษียณแล้วก็มาแทนมดเอกเขา
ออกมาแทนมดเอ็ก
ครับเพราะว่าเราเป็นได้แค่เราเป็นข้าราชการประจำเนี่ยเราก็เป็นได้แค่สมาชิกพรรค
ชื่อเหมือนหนังญี่ปุ่นเลยนะ ทีนี้เสแดงเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องที่ต้องเท้าความให้ท่านผู้ชมเพราะว่าท่านผู้ชมบางท่านได้ยินแต่เสแดงเสแดงไม่รู้เรื่องที่มาที่ไป
ครับ
คือเรื่องเสแดงที่เกิดดังระเบิดขึ้นมาก็คือเรื่องตั้งแต่ครั้งแรกขัดผบ.สันและมาที่สองก็คือท่านเสรี
ไปเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ การเลือกตั้งซ่อม 3-4 ครั้งที่เมืองกาญก่อน
เมืองกาญนะ
แล้วก็กำนันเสียก็แพ้พลตรีสอนชัยมนตรีวัฒน์ระหว่างพรรคความหวังใหม่กับพรรคประชาธิปัตย์
อ่า อ่า กับ
แล้วก็มาทะเลาะกับท่านนายกชวน
อ่า
ซึ่งผมเองก็รับใช้พรรคประชาธิปัตย์นายกชวนมาก็มีการเถียงกันทะเลาะกันนะแล้วก็ท่านนายกชวนเขาก็
อ่า ครับ เม็ด
เขาไม่ทะเลาะด้วยถอนตัวไป
อ่า
จากนั้นเนี่ย ปีหนึ่งผ่านไปก็ มันก็ยิงหัวคะแนนที่เมืองกาญสังขบุรีก็เป็นบริษัทมือปืนชุมพรจำกัดที่มันรับจ้างยิงทั่วประเทศ
อ่า ครับ จับได้
แล้วบริษัทนี้มันใหญ่มันยิงตัดราคาบริษัทอื่นเจ๊งหมดทั่วประเทศเนี่ยมันยิงหมดเลยใช่ไหม
อ่า อ๋อมันยิงดับราคากันด้วยนะ
เขาดั้มราคากันใช่ไหมทีนี้พอสมจิตเราก็ตามล่าช่วงที่ตามล่าเนี่ยผบ.ตำรวจออกมาช่วย
อ่า อ่า
พอออกมาช่วยปั๊บก็ทะเลาะกับผบ.ตำรวจแล้วก็เครื่องติดแค่นั้นเอง
แล้วเสแดงเป็นคนรู้เรื่องราวอะไรดีเป็นพยานบุคคลชั้นเยี่ยมเลยทีเดียวรู้เรื่องราวต่างๆแล้วทำไมทางตำรวจไม่เอาเสแดงไปเป็นพยานบุคคลล่ะ
ครับ ของคดีไหนครับ
คดีที่เนี่ยสืบที่เขายิงกันเนี่ยมือปืนเนี่ยที่เขาจับกันเนี่ย
อ๋อไม่เราเป็นคนจับเองฮะเราก็เอาเข้าเราเป็นพยานอยู่แล้วเราเข้าไปในคดีว่าเราจับ
อ่า แต่แบบนี้ตำรวจเขาไม่ชอบ
ตำรวจเขามันมาคล้ายๆว่าเขาจะทำแล้วมันก็ทำไม่ถูกไงเพราะว่าระบบกฎหมายบ้านเราเป็นระบบกล่าวหา
อ่า กล่าวหาครั้งเดียวแล้วก็ไปพิสูจน์กันที่ศาล
ตำรว จ ก็เหมือนอย่างคดีเชอรี่แอนอย่างเงี้ยตำรวจจับเสร็จเรียบร้อยเป็นเหมือนวีรบุรุษเลยเก่งแต่พอ10
อ่า อ่า
ปีผ่านไป
อ่า
ปรากฏว่า ไอ้คนที่ฆ่าเชอรี่แอนคนเนี่ยมันมีเมียแล้วเมียแก่
อ่า
พอไอ้ผัวได้ไปเที่ยวเมียก็ด่าให้
อ่า
พอด่าให้บอกว่าเดี๋ยวจะไปฟ้องตำรวจว่าเองฆ่าเชอรี่แอนปรากฏว่ามันก็ไม่กลัวมันก็ไปติดผู้หญิง
อ่า อ่า
มันก็ไปฟ้องตำรวจตำรวจถามว่ามีอะไรเป็นหลักฐานก็นาฬิกาเห็นพอแม่เขาเอานาฬิกามาเทียบปั๊บก็กลายเป็นว่าไอ้นาฬิกาเนี่ยเป็นนาฬิกาเชอรี่แอนอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับตำรวจเป็นวีรบุรุษแต่มันเป็นสูตรสำเร็จไง
อ่า อ่า อ่า
ฉะนั้นประเทศอเมริกาเขาไม่มีเขาจับเสร็จเขาจะมีหน่วย
อ่า
DA District Attorney เนี่ยเป็นคนสอบถ้าไม่ผิดเขาปล่อยเลยหรือสอบก่อนถ้าไม่ไต่สวนเนี่ยถ้าไม่ใช่เขาก็ไม่มาของเรานี่ถ้าจับแล้วต้องใช่เอายาบ้ายัดเข้าไปต้องใช่แน่ๆอะไรต่าง
อ่า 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 ไม่มา อ่า อ่าพูดแบบนี้ไม่มีโอกาส ญาติดีกับตำรวจเลยสิครับแบบนี้ชีวิตนี้
ก็เราพูดเรื่องจริงนะครับเหมือนกับเราพูดกับพันธมิตรม็อบสีเหลืองของเจ๊กลิมเนี่ยของสนธิลิมเนี่ยเราพูดเรื่องจริงหมดครับ
อ่า สนธิลิ้ม ทำไมต้องไปเรียกเขาเจ๊กลิ้มล่ะครับ
เพราะว่าเขาเกิดที่เมืองจีนปี 2490 เขาไม่ใช่คนไทย
อ๋อในสมัย อ่า
แล้วก็พอปี 2492 เนี่ย ประเทศจีนเนี่ยปรากฏว่ามันรบกันระหว่างลูกศิษย์ซุนยัตเซน2คน
อ่า
ระหว่างเมาเซตุงกับเจียงไคเชก
อ่า
เมาเซตุงเนี่ยเป็นรับการช่วยเหลือจากประเทศรัสเซียก็เป็นลัทธิคอมมิวนิสต์ส่วนเจียงไคเชกเนี่ยเป็นระบบประชาธิปไตยซึ่งเป็นทายาทของซุนยัตเซน
อ่า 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 ครับ
ซึ่งปฏิวัติมาจากกษัตริย์ปูยีองค์สุดท้ายซึ่งเป็นหลานของซูสีไดเฮา
อ่า อ๋อ
ทีนี้พอมันแพ้เสร็จเนี่ย
ประวัติยาวนานอ่า
พอแพ้เสร็จปั๊บเจียงไคเชกก็หนีไปไต้หวันแต่กำลังของเจียงไคเชกส่วนหนึ่งเนี่ยในปี
อ่า อ่า
2492 ที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ย
อ่า
มันหนีมาเข้ามาทางประเทศไทย
ครับ
ก็เข้ามาทางพม่าก่อนพอเข้ามาทางพม่าปั๊บไอ้เจ๊กลิมเนี่ยก็อยู่ที่พม่าก่อน
อ่า เขาเรียกว่าคนไทยเชื้อสายจีน
ไม่ใช่
เจียงไคเจ๊ก
เชื้อจีน
คนไทยเชื้อสายจีน
เชื้อจีนเลยไม่ใช่เชื้อสายมันยังมีไทยพลอันนี้จีนแท้ๆ
อ่า อ่า
ใช่ไหมแล้วก็มาอยู่ที่ประเทศพม่าเขาประเทศไทยไม่ให้เข้า
อ่า
พอตกลงกันได้เรียบร้อยเสร็จก็ถึงจะมาอยู่ที่ดอยแม่สลอง
อ่า
ที่จังหวัดเชียงราย
อ่า
ฉะนั้นกองพล93จากนั้นอ่ะสนธิลิ้มเนี่ยจึงจะเข้ากรุงเทพแล้วก็ไปเรียนต่างประเทศไปเรียนไต้หวันต่อไป
อ่า อ่า
คือเขาไม่ใช่คนไทยแล้วเรามาดูคนไทยที่เป็นแบบว่าเหมือนสาวกอ่ะเหมือนกบฏผีบุญอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะอธิบายให้เขาฟัง
อ่า เอ้า ไปว่าคนเป็นสาวกเขาก็เชื่ออย่างมีเหตุมีผล
เขาเชื่อ
แล้วลูกสาวเสแดงนี่ไปนั่งอยู่ติดเลยตรงเวทีแล้ว
ก็พวกผีบุญเหมือนกันไง เราต้องบอกว่าเราโดน M79 นะพอตายแล้วคุณพ่อไม่รับผิดชอบนะมาเพราะว่ามันมีการที่จะเชื่อถือได้
ลูกสาวก็เรียนสูงนะเขามี
ไม่พวกอเมริกาไงพวกอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้หมดอเมริกาเนี่ยเพราะเขาอยู่ห่างประเทศไทยครึ่งโลกไงเพราะเราขุดตรงนี้ไปถึงจะเจออเมริกา
เอาแล้วใครส่งลูกไปเรียนอเมริกาเสแดงส่งแล้วก็ไปเรียนเอง
มันช้า เขาก็ไปเรียนเขาเองฮะเขาใช้เงินคุณแม่เขาไปเรียนเขาเองเพราะคุณแม่เขาเสียชีวิตไป
อ๋อ อ๋อ พอลูกเรียนจบอเมริกา
ครับ
แล้วลูกก็มานิยมมาฟังแนวความคิดประชาธิปไตย
มันตามแฟนมันไป
อ๋อตามแฟนไป
คือเขาคงโง่พอกันแล้วมันอยู่ด้วยกันได้ครับ
เอามีแฟนด้วยเหรอ
มันมามีแฟนเขาบอก
เอาเห็นว่าเสแดงขู่ว่าถ้าใครมาเป็นลูกเขยเสแดงนี่โดนเจือนแน่เลย
มันแฟนเฉยๆมันก็ยังไม่ได้สามียังไม่ได้
ยังไม่สามี
มันแฟนเฉยๆ
ก็นี่คือเป็นเหตุที่ทำให้ลูกสาวตัวเองไม่ได้แต่งงานมานานทั้งสองคนไม่ได้แต่งงานเพราะว่าเขากลัวเสแดงหมด
ครับ ก็น่าจะกลัวกัน
ใช่ไหม
ก็มีเป็นเยอะไอ้พวกลูกผู้ใหญ่แล้วไม่ได้เป็นโสดไปตลอดชีวิตเนี่ย
ไม่จริงๆ
อันนี้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อันนี้ช่างมันนะอย่าไปสนใจมัน
เสแดงมีลูกสาวสองคนสวยมาก
ครับ ครับ
ใช่ไหม
นะ
แล้วทำไมไม่ห่วงใยลูกไปเที่ยวขู่บอกว่านี่เดี๋ยวประท้วงเดี๋ยวยิงระเบิด
ก็มันไม่ได้ขู่ไม่ได้ขู่เขากลัวเขาเอง
เหรอ
ผู้ชายเขากลัวเขาเองเพราะว่าพ่อเขาต้องห้ามเนี่ยถามว่าไปควงลูกสาวก็มาพ่อก็ภูมิใจ
แล้ว ลูกเคยมาขอร้องไหมบอกพ่อ บอกลูกเคยขอร้องไหมพ่อขอทีเถอะอย่าไปยุ่งกับพันธมิตรอะไรเขาที่ออกมาแบบนี้ลูกเคยขอร้องไหม
ก็มี ก็เดินมาเขาเข้ามาที่ห้อง
มาที่ห้องเลยมาขอร้องเลย
เขาก็บอกว่าพอแล้วพ่อสงสารเขาเราบอกเรื่องอะไรพอเอ้ยไปยิงเขามากพอก็แล้วตายไปเป็น10
อ่า
กว่าคนแล้ว
แล้วเพื่อลูกทำไม่ได้เหรอ
เราบอกเราไม่เกี่ยวเอ้ยมาโทษมาปักปั๊มได้ไงเดี๋ยวฟ้องนะคือเราบอก
อ๋อที่เขาหาว่า
เพราะว่าคุณเขาจบกฎหมายเหมือนกันเราบอกไอ้อย่างนี้ฟ้องก็หาหมิ่นประมาทนะมาโทษคุณพ่อยิงเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวมาเขามาถึงเขาบอกว่าพอแล้วคุณพ่อตายไปตั้ง108ตั้ง12ตายไปตั้ง180กว่าคนแล้วไอ้เจ็บไปตั้ง180กว่าคนแล้ว
อ่า อ่า
เราก็บอกเอ้ยมาพูดอย่างนี้ได้ไงคุณพ่อไม่รู้เรื่อง
อ่า
เดี๋ยวตนข้อหาหมิ่นประมาทนะ
อ๋อจะขู่ลูกว่าเดี๋ยวลูกโดนข้อหาหมิ่นประมาทนะ
ข้อหาหมิ่นประมาทนะระวังนะ
อ๋อพ่อก็ดำเนินคดีกับลูกได้
แล้วเราก็เขาก็บอกกันไปตายคนก็ถามว่าแล้วไม่เป็นห่วงลูกเหรอเราบอกว่าลูกสาวเนี่ยใช้เวลาสร้างเนี่ยแค่10 นาที ปั๊มเนี่ย10 นาทีแต่ชาติเนี่ยใช้เวลาสร้าง200 กว่าปีกว่าจะเป็นชาติได้
ทำไมเสแดงถึงตีมูลค่าคนเพียงแค่10 นาทีเท่านั้นเอง
10 นาทีก็ไอ้เนี่ยน่าจะ10 กว่านาที
เหรอ
ครับลูกสาวคนนี้
อ๋อที่จำเหตุการณ์ได้ใช่ไหม
น่าจะ 10จำได้น่าจะ10 กว่านาทีเพราะเราฝึกหมู่ตอนหมวดพอดีไง
แล้วเป็นนายพลนี่กี่นาทีครับ
เป็นนายพลนี่เราใช้เวลาทั้งหมด30 กว่าปีฮะเส้นทางเดินทางยากมาก
เหรอ เสแดงสอนลูกให้เป็นคนดียังไงครับ
เพราะเขาต้องเป็นมีธรรมะมีคุณธรรมต้องเป็นคนดีช่วยเหลือคน
มีคุณธรรมก็ไปนั่งที่ตรงที่เหลืองนะก็มีคุณธรรมอยู่แล้ว
คือว่าเราเชื่อในสิ่งต้องมีเหตุผลนะเพราะว่าคนที่มาจากอเมริกาคนอเมริกาส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองหมด
อ๋อ
เพราะว่าอยู่ห่างไกลแล้วไม่เข้าใจว่า เขาวิหารมันเกิดเริ่มต้นมาจากเขาวิหาร
ไม่แล้วที่เมืองไทยที่เหลืองทั้งแผ่นดินเลยอ่ะ
เขาคือขณะนี้มันเป็นประเด็นการเมือง
ครับ
ขณะนี้เนี่ยความผิดของเจ๊กลิ้มหรือสนธิลิ้มเนี่ยความผิดที่เขาถูกยิงครั้งนี้เนี่ยความผิดอันที่หนึ่งเลยทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนอีก 2,900 ไร่หรือ 4.6 ตารางกิโลเมตรเนี่ยเป็นการเสียดินแดนครั้งที่ 15
เดี๋ยวเราต้องแฟร์กับเขาด้วยนะเดี๋ยวมีคนบอกว่าเดี๋ยวเสแดงไปรู้
ครับ ครับ ไม่เรื่องจริงทั้งหมด
เสแดงมาให้สัมภาษณ์บอกว่ามีนายพลนอกราชการในหนังสือพิมพ์เขาลงคมชัดลึก
เรื่องจริงทั้งหมด ครับ
ฉบับวันที่
อ๋อคมชัดลึกลงส่งเดชอันนี้
21
ไม่จริงเรื่องไม่จริงคมชัดลึกนี่จะเป็นข่าวที่แบบว่าผิดเพี้ยนหน่อย
อ๋อผิดเพี้ยนหน่อย
ผิดเพี้ยนหน่อย
แต่เสแดงไม่แก้ใช่ไหมที่ก็บอกเสแดงบอกว่านายพลนอกราชการ
เพราะไม่เราไม่ต้องไปทะเลาะกับสื่อทะเลาะสื่อมันบรรดาเช้ากลางวันเย็นมันวันละ6 ฉบับ6 ดาวมันด่าเช้ากลางวันเย็นสู้ไม่ได้พวกนี้ต้องให้นักรบโรนินไปเยี่ยมอย่างเดียว
แสดงว่าเดี๋ยวเราค้างกันอยู่ที่ว่าลูกสาวใช้เวลาเพียง10
ครับ
นาที
ครับ
คนที่1กี่นาทีนะ10 นาที
50 นาที
คนที่2กี่นาทีครับ
เราไม่ทราบจำไม่ได้
ไม่ทราบนะแหมต้องเจอเสแดงวันพรุ่งนี้อีกภาค
ครับ ครับผมครับ
2 ดีไหมครับวันนี้เวลาหมดพอดีเลยท่านผู้ชมครับ
ฮะ ฮะฮะ ครับ
เสแดงหรือพลตรีขัตติยะสวัสดิผลยังมีเรื่องตกค้างคาอยู่ในใจต่างๆอีกมากมายต้องถามให้เคลียร์เสื้อเหลืองเป็นยังไงเสื้อแดงเป็นยังไงแล้วเสแดงใส่เสื้อสีอะไรวันพรุ่งนี้เจอกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ